ฐานท้องท่าแหวกท่าหมอหันไปทางไหน
หมอหันไปทาง
จำได้ปะ
สอบไปทางหัวผู้ป่วย
หัวคนไข้
ท่าแหวกนะ
ไม่ได้เอามา
อืม
หันหน้าเข้าหา
อ๋อหันหน้า
ผู้ป่วย จุดแรก
ซูมเข้าไปเลยซูม ที่ใครที่อันนั้น
หัวตะคากถ้าตามของศิริราชการวัด ดูที่หัวตะคากและสะดือลากเป็นเส้นตรง
โอ้มันคิดสะดุด
จุดแรกมันจะประมาณหนึ่งในสี่ของเส้น ตามเส้นนี้
ลากเลยค่ะ
ลากเลยเหรอ
ลากเลยค่ะ
โทษนะโทษนะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ มีกางเกงเปลี่ยน
ไม่ต้องก็ได้
เปลี่ยนก็ได้
เจ็บนิ้ว
หนึ่งในสี่ ก็คือตรงนี้ หรือตอนที่เลคเชอร์ใช่ป่ะพี่บอกว่า กระดูก
ข้อที่สอง
ข้อที่สองของนิ้วกลาง แตะที่หัวตะคาก มันก็จะพอดี เฉียง สี่สิบห้า องศา แตะที่หัวตะคาก จุดนี้
อืม
จุดที่สองของท่าแหวก ต่ำกว่าสะดือหนึ่งนิ้ว ถัดจากเส้นกลางมาหนึ่งนิ้ว
การอีกหัวหนึ่ง
เอาอีกหัวหนึ่งค่ะ อันนี้มันไม่ติด
อ๋อ จะกระจี้ปะ
ยอมค่ะ
จุดที่สอง เหนือสะดือประมาณหนึ่งนิ้ว นิ้วเราจะอยู่ที่เส้นกึ่งกลางของลำตัว ไล่ขึ้นไป จุดสุดท้าย ต่ำกว่าลิ้นปี่ประมาณสองนิ้ว
แต่ละเครื่องแสงมันสั่น
เฮ้ยอันนี้เราปรับหน้าจอ
นวดสองข้าง นวดกี่รอบ จำได้ปะ ขึ้นลงขึ้นหรือ
อ๋อขึ้นลง
ลงอย่างเดียว
ลง
ขึ้น
ขึ้นลงขึ้น
เอาขึ้นลงขึ้นก็ได้
อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ข้างซ้าย ข้างขวา ก็ใช้กันเนาะพี่ไม่ว่าแล้วกัน
กล้องสั่น
ว่าเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ส่วน ถามเพื่อนหรือยัง
มันโอเคค่ะ
น้องถามเพื่อนน้องหรือยังอ้าว
งั้นเปลี่ยนกางเกงกัน